ดูเหมือนว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์กำลังจะกลายเป็นนักเตะของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักเขาคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นกับ เจ็ด เรื่องลับฉบับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนมันฝรั่งทอดกรอบเทสโต้ลิเวอร์พูลเริ่มต้นตลาดรอบนี้ได้อย่างคึกคักครับ พวกเขาเดินหน้าปิดดีลเจเรมี่ฟิมปงและกำลังจะพุ่งเต็มกำลังเพื่อคว้าตัวฟลอเรียน เวียร์ตซ์มาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคาแตะหลัก หนึ่งร้อย ล้านยูโรนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายสื่อก็ตีข่าวไปในทิศทางเดียวกันว่าเวียร์ตซ์ตัดสินใจแล้วว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาคือทัพหงส์แดง และนี่ถือเป็นธรรมเนียมของเราครับ ใครก็ตามที่มอบหัวใจให้กับลิเวอร์พูลหรือว่าใครก็ตามที่กำลังจะฝากอนาคตของเขาไว้ที่แอนฟิลด์เราจะหยิบเรื่องราวของเขามาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นเริ่มกันที่เรื่องราวแรกครับสโมสรของพ่อ ครั้งหนึ่งในวงการฟุตบอลของเยอรมนีครับ เคยมีนักเตะที่ชื่อว่าฮันโยอาคิมเวียส แต่เขาเป็นเพียงนักฟุตบอลที่ได้โลดแล่นเพียงลีกล่างของประเทศเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ดีครับ หลังฮันโยอาคิมเวียสเลิกเล่นฟุตบอล เขาแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกับคารินกรอสภรรยาของเขา ก่อนที่ในปี สองพันสาม ครับ ทั้งคู่ให้กำเนิดลูกชายที่ชื่อว่าฟลอเรนเวียส เด็กชายฟลอเรนครับเกิดในย่านบราวเยอร์เมืองฟูฮาม เมืองที่ไม่ได้มีสนามบอลใหญ่โตอะไรนะครับ และชื่อเสียงด้านลูกหนังก็มีน้อยมาก เมืองนี้เนี่ยไปขึ้นชื่อเรื่องของโบสถ์แล้วก็โบราณสถานแล้วก็รวมถึงเบเกอรี่แทนครับ ไม่ได้เด่นไม่ได้โด่งดังด้านการปั้นยอดนักเตะระดับโลก แต่ใครจะรู้ครับว่าเมืองแห่งนี้คือสถานที่ที่ดาวรุ่งผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ฟุตบอลเยอรมันถือกำเนิด ครั้งหนึ่งครับเวียตเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ไม่มีเครื่อง PlayStation ไว้เล่นที่บ้าน ดังนั้นผมเลยต้องหากิจกรรมอื่นทำผมก็เลยชอบเล่นฟุตบอลมากที่สุด จุดเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลของเด็กคนนี้ครับคือการที่พ่อของเขาตัดสินใจไปรับตำแหน่งประธานสโมสรของทีมเล็กๆ ระดับท้องถิ่นอย่าง เอส ฟา Green White b r a w e r ฟลอเรนเวียก็เลยเติบโตมากับสนามฟุตบอล และมันไม่ใช่แค่สนามที่มีไว้ซ้อมเตะเล่นกันขำๆครับ แต่มันคือสนามที่มีพ่อของเขาดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนคารินกอสครับแม่ของเขาเนี่ยเป็นโค้ชแฮนด์บอลระดับทีมชาติมาแล้วนะครับเวียเลยเติบโตจากครอบครัวนักกีฬาอย่างแท้จริงครับผมว่าพอมันเป็นแบบนี้ครับบ้านของเขาเนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าวินัยที่ช่วยหล่อหลอมให้เด็กชายเวียตกลายเป็นดาวรุ่งที่ถูกทีมระดับบุนเดสลีกาจับตามองไม่ใช่สิบขวบไม่ใช่เก้าขวบแต่จับตาตั้งแต่เจ็ดขวบเลยครับประเด็นต่อมาครับรู้ไหมครับว่าเวียตนั้นปฏิเสธห้างค้ายามาแล้วครับความเก่งกาจของเด็กคนนี้ครับทำให้เขาต้องตัดสินใจเรื่องยากๆตั้งแต่ยังเด็กเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบ ครับช่วงนั้นเวียตยังอายุแค่เจ็ดขวบเขาได้รับข้อเสนอจากทีมระดับท็อปอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนและเมื่อเอาเลเวอร์คูเซนมาเทียบกับกรีนไวท์บาวเลอร์แล้วเนี่ยนะครับมันถือว่าเทียบกันไม่ได้เลยครับทีมหนึ่งเป็นเพียงทีมท้องถิ่นเท่านั้นส่วนอีกทีมครับคือทีมระดับยักษ์ของประเทศว่ากันตามความ make sense ครับเวียตควรจะย้ายไปอยู่กับเลเวอร์ตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่ว่าในขณะนั้นนะครับเวียตเองเนี่ยก็ได้รับข้อเสนอจากอีกสโมสรดังอย่างโคโลนและเขาตัดสินใจปฏิเสธเลเวอร์คูเซนเหตุผลที่เลือกแบบนั้นเพราะว่าโคโลนเนี่ยเป็นทีมที่ใกล้บ้านมากกว่าครับและครอบครัวของเขาเนี่ยก็ไม่อยากให้เด็กอายุเจ็ดขวบใช้เวลาเดินทางเกินความจำเป็นเพื่อไปฝึกซ้อมโดยพ่อและแม่ของเวียตเชื่อว่า การพัฒนาเด็กครับเราไม่ควรเร่งรีบหรือบีบให้เด็กต้องโตเกินวัยและสิ่งที่เด็กคนหนึ่งต้องการที่สุดคือการได้เติบโตอย่างใกล้ชิดกับครอบครัวฟลอเรียน เวียร์ตซ์ก็เลยเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังที่โคโลนครับโดยมีทั้งพ่อและแม่คอยดูแลทั้งเรื่องของการเดินทางอาหารการนอนและการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิดโดยว่าทุกวินาทีในชีวิตของเขาเนี่ยนะครับมันคือการวางรากฐานอย่างมีระบบจนสุดท้ายฟลอเรียน เวียร์ตซ์พัฒนามาสู่การเป็นตัวรุกคนสำคัญของทีมเยาวชนโคโลนและความโดดเด่นของเขาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นและโคโลนถึงขั้นต้องแตกหักลงและเราจะเล่าถึงในข้อต่อไปครับทลายสัญญาลูกผู้ชายไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับติดตามดูเวียร์ตซ์มาตั้งแต่เจ็ดขวบถูกไหมครับและตั้งแต่ตอนนั้นเองเนี่ยพวกเขาก็แอบตามดูฟอร์มของเวียร์ตซ์มาอย่างต่อเนื่องแม้แต่ตอนที่เวียร์ตซ์เนี่ยเล่นให้กับโคโลนเองนะครับพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆครับความเก่งกาจของไอเด็กคนนี้ก็เริ่มเตะตาเลเวอร์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นช่วงเวลานั้นเวียร์ตซ์ได้เล่นทุกตำแหน่งในแนวรุกเลยครับกลายเป็นหัวใจสำคัญของโคโลนในชุด ยู สิบเจ็ด ทั้งที่เขาเนี่ยเพิ่งอายุ สิบห้า ปีเท่านั้นส่วนทีเด็ดของแข้งรายนี้ก็คือเท้าซ้ายที่เฉียบขาดและมีทักษะในการอ่านเกมที่โดดเด่นเกินวัยรวมถึงมีการตัดสินใจในพื้นที่แคบๆที่เด็ดขาดจนน่าตกใจครับสิ่งเหล่านี้เองครับทำให้เลเวอร์คูเซ่นที่แอบดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนี่ยอดใจไม่ไหวครับก่อนจะเลือกเส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนั่นคือการทำลายสัญญาลูกผู้ชายที่พวกเขามีไว้กับโคโลนครับประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าเลเวอร์คูเซ่นโคโลนและมึนเช่นกลัดบัคคือสโมสรในย่านไรน์แลนด์และเพื่อการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างสโมสรย่านเดียวกันทั้งสามทีมทำข้อตกลงร่วมกันว่าพวกเขาจะไม่ดึงนักเตะเยาวชนของกันและกันต่อให้ดาวรุ่งของโคโลนเก่งกาจแค่ไหนเลเวอร์คูเซ่นและมึนเช่นกลัดบัคก็ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งแต่ว่าสัญญาครั้งนี้มันคือการพูดแบบปากเปล่านะครับเป็นสัญญาลูกผู้ชายที่ไม่มีลายลักษณ์อักษรและเมื่อเวียร์ตซ์ในวัย สิบหก ปีแสดงผลงานจนเริ่มกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วเยอรมันไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ทำในสิ่งที่หลายคนมองว่าผิดมารยาทพอสมควรโดยการยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางการพร้อมบรรยายโปรเจกต์ระยะยาวที่จะยกเวียร์ตซ์ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ภายในหนึ่งปีและข้อเสนอนั้นไม่ใช่แค่โคโลนที่ใจสลายครับแต่ครอบครัวของฟลอเรียน เวียร์ตซ์เองก็รู้ว่านี่คือการทรยศทางความรู้สึกกับต้นสังกัดที่ปลุกปั้นเขามาแต่ว่าในโลกฟุตบอลครับอารมณ์มักแพ้เหตุผลเสมอเพราะถ้ามองด้วยสายตาแห่งอนาคตครับเลเวอร์ตอนนั้นคือทีมที่มีบันไดสู่ทีมชุดใหญ่มากกว่าครับพวกเขาแสดงถึงความทะเยอทะยานมากกว่าแถมมีผู้เล่นรุ่นพี่อย่างคายฮาวเวิร์ดที่กำลังโด่งดังในตำแหน่งเดียวกันมีระบบเยาวชนที่ช่วยพัฒนานักเตะแนวรุกเป็นอย่างดีและสำคัญไปมากกว่านั้นก็คือพวกเขาจริงจังกับแผนการสร้างฟลอเรียน เวียร์ตซ์มากกว่าทุกทีมในเยอรมนีครับพอเรื่องราวมันอย่างนี้ครับเวียร์ตซ์เองก็รู้ดีอยู่ลึกๆครับว่าตัวเขาเนี่ยไม่อาจจะปฏิเสธเลเวอร์คูเซ่นเป็นครั้งที่สองได้สุดท้ายในปี สองพันยี่สิบ ครับเวียร์ตซ์ยอมหักอกต้นสังกัดและกลายเป็นนักเตะของห้างค้ายาอย่างเป็นทางการและพวกเขาก็ทำตามคำสัญญาทุกอย่างครับเพราะภายในระยะเวลาไม่ถึงหกเดือนครับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ก็ได้เดบิวต์ในทีมชุดใหญ่ของเลเวอร์คูเซ่นทันทีแต่ไม่ใช่การเดบิวต์ธรรมดานะครับเขาถูกส่งลงเล่นในเกมบุนเดสลีกาที่พบกับเวเดอร์เบรเมนและตอนนั้นเขาอายุแค่ สิบเจ็ด ปีกับอีก สิบห้า วันทำลายสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ได้ลงเล่นในเกมลีกสูงสุดหลังจบแมตช์นั้นครับแฟนบอลเริ่มรู้จักชื่อของเขาแต่การแจ้งเกิดของจริงมันเกิดขึ้นในสัปดาห์ต่อมาครับเป็นเกมที่เลเวอร์ต้องดวลกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาเกมนั้นจบลงด้วยชัยชนะ สี่สอง ของทัพเสือใต้แต่หนึ่งในประตูที่เลเวอร์คูเซ่นทำได้ เกิดจากฝีเท้าของฟลอเรียน เวียร์ตซ์เด็ก สิบเจ็ด ที่ยิงประตูผ่านมือมานูเอล นอยเออร์เข้าไปตรงตะข่าย นี่ถือเป็นปรากฏการณ์อย่างแท้จริงครับ และประตูนี้ส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูใส่ทีมเสือใต้ได้ในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกานับตั้งแต่นั้นมาชื่อของเวียร์ตซ์ก็ไม่เคยหลุดจากสารบบทีมชุดใหญ่ของเลเวอร์คูเซ่นอีกเลยครับแม้ว่าการเซ็นสัญญากับเขาจะทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างโคโลนและเลเวอร์แต่สำหรับทัพห้างค้ายาแล้วเนี่ยนะครับนี่ถือเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเลยและถ้าย้อนเวลากลับไปได้พวกเขาก็คงจะเลือกทำแบบเดิมอย่างแน่นอนครับเรื่องราวต่อมาครับพาครูเข้าแคมป์ทีมชาติคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเวียร์ตซ์เองเนี่ยคือดาวรุ่งที่แจ้งเกิดได้ไวมากๆและทำให้เขาเนี่ยต้องทำสองสิ่งในเวลาเดียวกันนั่นคือการเล่นฟุตบอลควบคู่กับการเรียนหนังสือครับในวัยไม่ถึง ยี่สิบ ปีครับเวียร์ตซ์กลายเป็นตัวจริงของเลเวอร์คูเซ่นท้าชนกับบรรดาผู้ใหญ่ในลีกสูงสุดเยอะแยะมากมายแต่ว่าเขาเองก็ยังไม่สามารถทิ้งการเรียนได้นะครับแถมการเรียนยังถูกจัดความสำคัญเป็นลำดับแรกสำหรับเขาด้วยซ้ำเขาจริงจังถึงขั้นที่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเวียร์ตซ์ไม่สามารถลงสนามให้เลเวอร์ได้ในเกมยูโรปาลีกเนื่องจากเจ้าตัวมีคิวต้องเข้าร่วมการสอบและในปีเดียวกันโยคิมเลิฟเฮดโค้ชของเยอรมันก็เรียกเวียร์ตซ์ขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่พวกเขามีคิวไปเยือนทีมชาติลิกเตนสไตน์การได้เดบิวต์กับทีมชุดใหญ่คือเกียรติสูงสุดใช่ไหมครับแต่ว่าในขณะเดียวกันครับการเรียนของเขาก็กำลังเข้มข้นและก็ไม่สามารถเมินเฉยได้เวียร์ตซ์ก็เลยตัดสินใจพาคุณครูของเขาเนี่ยไปเข้าแคมป์ทีมชาติด้วยกันครับเวียร์ตซ์บอกว่าผมต้องยอมรับว่าการจัดการทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันนั้นเหนื่อยมากผมรู้ว่าผมต้อง balance การเรียนและฟุตบอลให้เท่าๆกันแม้ว่าฟุตบอลจะเป็นสิ่งที่ผมถนัดมากกว่าก็ตามแต่ผมก็ตระหนักดีว่าผมเหลือเวลาในการเรียนไม่มากนักและผมไม่สามารถยอมแพ้ได้เมื่อมันใกล้จะจบลงสุดท้ายครับเขาก็ทำหน้าที่ได้ผ่านฉลุยทั้งสองอย่างครับเวียร์ตซ์ถูกส่งลงสนามกับทีมชาติครั้งแรกด้วยการลงมาแทนโยชัวคิมมิชในนาทีที่ แปดสิบสอง และจบลงด้วยชัยชนะ สองศูนย์ ของเยอรมันส่วนเรื่องการเรียนและการวาดลวดลายบนสนามสอบครับเวียร์ตซ์ก็ top form ไม่แพ้บนสนามหญ้าเช่นเดียวกันไม่ว่าจะบนสนามแห่งไหนครับเวียร์ตซ์ก็พร้อมจะไปแสดงความสามารถอันเก่งกาจด้วยรสชาติอันร้อนแรงเหมือนกับเทสโต้รสพริกจักรพรรดิที่แค่กัดคำเดียวก็เปลี่ยนอารมณ์ให้มันลุกเป็นไฟมันเผ็ดไฟลุกกับสาวกลิเวอร์พูลเทสโต้รสพริกจักรพรรดินี่แหละครับรสชาติของแชมป์ฟอร์มเด็ดเผ็ดจากพริกจริงสำหรับแชมป์ตัวจริงเท่านั้นเราจะไม่กินอย่างเดียวดายเพราะเรามีเทสโต้รสพริกจักรพรรดิครับเรื่องราวต่อมาครับคือเรื่องราวของการบูชาเลโอเนล Messi เรื่องที่เด็กหงส์ฟังแล้วอาจจะเครียดนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นความจริงที่เราต้องเล่ากันอย่างเปิดเผยครับฟลอเรียน เวียร์ตซ์นั้นมีเลโอเนล Messi เป็นไอดอลและเขามีสโมสรโปรดคือบาร์เซโลนาครับเวียร์ตซ์เคยกล่าวถึง Messi เอาไว้ว่าเสื้อแข่งตัวแรกของผมคือเสื้อทีมชาติอาร์เจนตินาของ Messi ตอนที่ผมยังเด็กเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในเวลานั้นผมดูวิดีโอของเขาและเป็นแฟนตัวยงของเขาผมอยากเก่งเหมือนกับเขาหากมองไปที่วิธีการเล่นของเวียร์ตซ์แล้วครับคุณจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงชื่นชอบ Messi ครับพวกเขามีลักษณะการเล่นที่คล้ายคลึงกันทั้งคู่ถนัดเท้าซ้ายมีความโดดเด่นในด้านเทคนิคสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกพวกเขามีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่เฉียบแหลมมีการเลี้ยงบอลที่รับมือได้ยากและมีทักษะการเล่นทั้งสองเท้า ซึ่งสไตล์การเล่นแบบนี้มักไม่ค่อยเป็นที่โปรดปรานของบรรดาแนวรับคู่แข่งสักเท่าไหร่นะครับ ความคล้ายคลึงนี้เองครับส่งผลให้ชาบีอลองโซเฮดโค้ชของเลเวอร์คูเซ่นในเวลานั้น ถึงกับยกย่องว่าเวียร์ตซ์เนี่ยคล้ายกับ Messi และคุณต้องอย่าลืมว่าสมัยที่อลองโซยังเล่นให้กับเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับเขาเองก็เคยดวลกับ Messi มาแล้วหลายครั้งอลองโซกล่าวถึงเวียร์ตซ์ไว้ว่านักเตะที่ดีกับนักเตะที่ดูดีในสนามเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะนักเตะที่ดูดีมักจะทำอะไรที่สวยงามดูเท่แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีประสิทธิภาพเสมอไปคุณรู้ไหมทำไม Messi ถึงเก่งขนาดนั้นก็เพราะเขารู้ว่าเขาควรจะทำอะไรเมื่อไหร่ตอนไหนนั่นไง Messi เขาเป็นนักเตะที่คิดอยู่เสมอว่าถ้านายอยู่ตำแหน่งที่ดีกว่าฉันก็รับบอลจากฉันไปเลยเขาไม่ได้ทำเหมือนกับว่าตัวเองคืออัจฉริยะตลอดเวลาสิ่งที่เขาทำคือการตัดสินใจในจังหวะการเล่นฟุตบอลอย่างชาญฉลาดที่สุดซึ่งฟลอเรียนก็ทำแบบนั้นได้มันคือเหตุผลว่าทำไมฟลอเรียนถึงได้เก่งขนาดนี้ส่วนเรื่องของความหลงใหลในทีมบาร์เซโลนาครับเวียเคยกล่าวไว้ว่าตอนเด็กๆผมอยากเล่นให้กับบาร์เซโลนามาเสมอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้นผมก็ยังพอมีเวลาเออเออเออสงสัยจะคูตินโญ่โมเดล <laughs> ประโยคนี้ฟังแล้วไม่ค่อยลื่นหูนะครับแต่เดี๋ยวพอย้ายมาที่แอนฟิลด์เนี่ยก็อาจจะหลงรักบรรยากาศจนต้องพักเรื่องความฝันไปก่อนนะครับอ่ะอย่าไปคิดมากมาอยู่ด้วยกันก่อนนะครับไปดูเรื่องราวต่อไปครับอาการบาดเจ็บครั้งสำคัญก่อนเวียจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครับความหวังของแฟนๆเลเวอร์คูเซ่นก็คือคายฮาวเวิร์ดซึ่งเป็นแนวรุกรุ่นพี่ของเวียตนั่นแหละเวียตเองเนี่ยก็มีฮาวเวิร์ดเป็นหนึ่งในต้นแบบนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยเล่นในตำแหน่งคล้ายกันโด่งดังตั้งแต่ยังเด็กเหมือนกันและฮาวเวิร์ดเองเนี่ยก็ปฏิบัติตัวในฐานะรุ่นพี่ที่ดีกับเวียตมาเสมอครับเวียตเคยกล่าวถึงฮาวเวิร์ดไว้ว่าไคขึ้นชุดใหญ่ตอนเป็นดาวรุ่งแต่เขาพิสูจน์ตัวเองในระดับสูงมานานหลายปีทั้งในบุนเดสลีกาแชมเปี้ยนลีกและตอนนี้ก็ในพรีเมียร์ลีกเอาจริงๆผมไม่โอเคเลยที่ผมในวัยสิบหกหรือสิบเจ็ดปีถูกยกไปเทียบกับเขาและบางทีเนี่ยใครอาจคิดว่าทำไมพวกแกถึงเอาไอเด็กกระเปียกนี่มาเทียบกับฉันผมก็รู้สึกแปลกๆนะที่สื่อยกยอผมเกินไปพวกเขายอผมทั้งๆที่ไม่มีใครแทบรู้จักผมเลยด้วยซ้ำแต่ที่แน่ๆนะผมกับไคเนี่ยเข้ากันได้เสมอมาแน่นอนว่าไคเป็นแบบอย่างที่ดีเขาให้คำแนะนำที่ดีกับผมอยู่เสมอและผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการฝึกซ้อมเขาเป็นคนที่ผมนับถือผมประทับใจเป็นพิเศษกับการสัมผัสบอลครั้งแรกของเขาและมันดีกว่าใครๆทั้งนั้นในทีมนั่นทำให้เขาสามารถคว้าโอกาสได้แทบทุกครั้งเมื่ออยู่หน้าประตูและเขาสามารถหาตำแหน่งตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบเพื่อรับบอลในจังหวะที่ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่เวียตมองคายฮาวเวิร์ดนะครับดีลการย้ายตัวจากเลเวอร์ไปสู่เชลซีของฮาวเวิร์ดนั้นทำให้ประตูแห่งโอกาสของเวียตเปิดกว้างมากขึ้นครับตอนนั้นแฟนๆเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าไอเด็กคนนี้แหละครับจะสร้างปรากฏการณ์ได้เหนือชั้นกว่าคายฮาวเวิร์ดซะอีกเส้นทางของเวียตราบรื่นมากครับและเขาถูกคาดหมายว่าจะมีชื่ออยู่ในขุนพลอีซีเล็กกับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ซึ่งน่าจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตของเขาเลยครับจนกระทั่งเลเวอร์คูเซ่นครับแข่งมาถึงช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง มันเหลือเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นฤดูกาลของลีกเยอรมันจะปิดฉากแต่ เวียตเจ็บหนักครับ เวียตเจ็บเอ็นเข่าไขว้หน้าฉีกขาดครับจนทำให้เขาต้องพักยาวนานหลายต่อหลายเดือนเลยและนั่นเท่ากับว่าความฝันในการเล่นฟุตบอลโลกหนแรกด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีต้องปิดฉากลงครับเขาต้องพักฟื้นยาวร่วมหนึ่งฤดูกาลเต็มหลุดจากทีมชาติเยอรมนีชุดลุยศึกฟุตบอลโลกและกลายเป็นเครื่องหมายคำถามว่าฟลอเรียนเวียตจะกลับมาเป็นคนเดิมได้หรือไม่ นั่นคือคำถามที่เราจะไปหาข้อสรุปกันในหัวข้อถัดไปครับ หัวใจไร้พ่ายของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ท่ามกลางความวิตกกังวลของแฟนๆครับ เวียร์ตซ์กลับตั้งใจเร่งความฟิตเต็มที่ และสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมันคือช่วงที่ชาบี อลองโซเริ่มต้นเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่ของเลเวอร์คูเซ่นพอดิบพอดีเลยครับ และในสายตาของอลองโซเองก็มองว่าเวียร์ตซ์นี่แหละครับคือกุญแจสำคัญภายใต้ยุคสมัยของเขา และเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จบลง เวียร์ตซ์มีร่างกายที่ฟิตเต็มถังขึ้นครับ และก็พร้อมแล้วกับการลุยในซีซั่นใหม่ ไปกับโค้ชคนใหม่อย่างชาบี อลองโซ อลองโซเลือกจะมอบเบอร์สิบให้กับดาวรุ่งรายนี้สวมใส่ และนั่นคือการยืนยันว่าเขาเชื่อมั่นในฟลอเรียน เวียร์ตซ์จริงๆ แม้ผู้คนจะยังสงสัยว่านักเตะที่บาดเจ็บไปเกือบหนึ่งปีเต็ม มันจะกลับมาเล่นได้ดีแค่ไหนกันเชียว แต่ว่าทันทีที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นขึ้นครับ เวียร์ตซ์ถูกวางตัวยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างถาวร และไม่เคยถูกโยกไปเล่นตำแหน่งอื่นเลย และเขาจบซีซั่นดังกล่าวด้วยการลงสนามไป สี่สิบเก้า นัด ยิงไป สิบแปด ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์รวมทุกรายการ นี่คือตัวเลขที่ก้าวกระโดดไปไกลมากครับ เพราะก่อนหน้านั้นซีซั่นที่ดีที่สุดของฟลอเรียน เวียร์ตซ์คือซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เขาทำไป สิบ ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์ แต่ตอนนี้ครับเขามีส่วนกับการยิงประตูไปเกือบ สี่สิบ ลูกแล้ว ฟอร์มแบบนี้ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวครับ แต่มันเกิดจากวินัย ความมุ่งมั่น และจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลา ซึ่งเวียร์ตซ์โชคดีครับที่อลองโซสร้างระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่เหมาะสมกับเขาเป็นอย่างยิ่ง มันคือระบบที่ให้อิสระกับตัวเขาครับ และมันคือเหตุผลที่ว่าทำไมเวียร์ตซ์ถึงกลายเป็นศูนย์กลางในการพาเลเวอร์คูเซ่นพังงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ พวกเขาเดินหน้าชนะคู่แข่ง ยี่สิบแปด นัด เสมอ หก นัด และไม่แพ้ใครสักนัดใน สามสิบสี่ เกมลีก เก็บได้ เก้าสิบ คะแนน ยิงไป แปดสิบเก้า ประตู เสียประตูเพียง ยี่สิบสี่ ประตูเท่านั้น เวียร์ตซ์ยิงได้เฉียบคม แอสซิสต์ได้เด็ดขาด สร้างสรรค์เกมได้อย่างยอดเยี่ยม และพาทีมคว้าแชมป์ไร้พ่ายได้สำเร็จครับ นี่ถือเป็นการเกิดใหม่ด้วยร่างกายที่ฟิตกว่าเดิม และความคิดของเขาก็เยือกเย็นขึ้น หัวใจของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า วินาทีนี้ไม่มีอะไรรั้งเวียร์ตซ์ได้อยู่แล้วครับ เขากลายเป็นตัวหลักของทีมชาติเยอรมนี เขาคือดาวรุ่งระดับท็อปของวงการลูกหนัง ชื่อของเขาถูกพูดถึงไปทั่วยุโรป และถ้าหากว่ามีทีมไหนบนโลกใบนี้ที่ต้องการจอมทัพคนใหม่ระดับบิ๊กดีล ชื่อของฟลอเรน เวียร์ตซ์จะถูกวางไว้บนโต๊ะเป็นชื่อแรกอยู่เสมอครับ แมนซิตี้ก็เคยอยากได้เขาครับ บาเยิร์นมิวนิกก็วางเขาไว้เป็นเป้าหมาย เขาเคยมีข่าวกับเรอัลมาดริด และมันเซอร์ไพรส์มากในตอนนี้ที่สุดท้าย ทีมที่มีแนวโน้มจะชนะศึกแย่งตัวเวียร์ตซ์กลายเป็นลิเวอร์พูล ผมพูดได้เลยนะครับ จากประสบการณ์ของผมเองเนี่ย มีไม่กี่คนบนโลกใบนี้ครับ ที่หงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมจะยื่นข้อเสนอแตะหลัก หนึ่งร้อย ล้านยูโร ซึ่งฟลอเรน เวียร์ตซ์คือหนึ่งในนั้นครับ อัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ ลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอทางการครั้งแรก เพื่อขอซื้อตัวฟลอเรน เวียร์ตซ์จอมทัพเลเวอร์คูเซ่นแล้วด้วยมูลค่ารวม add-on เกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรครับ ตัวนักเตะยืนยันชัดเจนว่าต้องการเพียงแค่หงส์แดงเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของฟลอเรน แพทเทนเบิร์กครับ สายข่าวจากเยอรมันบอกว่า ตอนนี้การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลและเลเวอร์คูเซ่นกำลังเป็นไปในทิศทางบวกมากๆครับ ทั้งสองสโมสรตั้งเป้าที่จะบรรลุข้อตกลงให้ได้โดยเร็วที่สุด ส่วนตัวของเวียร์ตซ์เองก็พร้อมแล้วครับสำหรับการเดินทางมาตรวจร่างกาย เพียงแค่รอไฟเขียวจากเลเวอร์คูเซ่นเท่านั้น ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นแหละครับตอนนี้สำหรับฟลอเรน เวียร์ตซ์ที่จ่อเต็มทีกับการมาเล่นที่ประเทศอังกฤษให้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูล และถ้าสุดท้ายดีลนี้ลุล่วงครับทัพหงส์แดงอาจกำลังคว้าหัวใจดวงใหม่ เป็นใจที่สดใหม่มุ่งมั่นแข็งแกร่ง และหัวใจดวงนี้ อาจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลไปได้อีกหลายปีเลยนะครับ ผมเชื่อว่าฟอร์มของเวียร์ตซ์เนี่ยน่าจะจี๊ดจ๊าดจัดจ้านสะใจสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลแน่ๆครับ แต่ถ้ารอฟอร์มฟลอเรียน เวียร์ตซ์ไม่ไหวเนี่ยขออนุญาตแนะนำเลยนะครับ รสชาติของความเผ็ดร้อนนี้จะประทับใจคุณแน่นอน เทสโต้รสพริกจักรพรรดิครับ เผ็ดจริงพริกจริงสำหรับแชมป์ตัวจริงเท่านั้น เราจะไม่กินอย่างเดียวดายเพราะเรามีเทสโต้รสพริกจักรพรรดิ You never eat alone ครับ วันนี้เจาะตลาดสาดข่าวหงส์ลาไปก่อนครับ หวังว่าจะได้อัปเดต เจ็ด เรื่องลับบ่อยๆ อยากทำคือเคสละโอ้ ซัมเมอร์นี้มันสุดยอดจริง ที่ไงกับดีลของฟลอเรียน เวียร์ตซ์นะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย วันนี้เกมเองลาไปก่อน สวัสดีครับ